สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นสมัยพิเศษที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเรามากขึ้นนะครับเช่นการไปพูดคุยกับบริษัท Volkswagen นะครับซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ชั้นนำระดับโลกที่สนใจจะมาตั้งโรงงานที่ไทยนะครับหรือว่าไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่ฝรั่งเศสในเรื่องของนิวเคลียร์หรือว่าบริษัทแฟชั่นต่างๆนะครับรวมถึงการนำรถยนต์ฟอร์มูล่าวันมาที่ประเทศไทยนะครับโดยจะมีการนำเอานโยบายแล้วก็โครงการสำคัญต่างๆของรัฐบาลไปแสดงให้ผู้นำประเทศต่างๆแล้วก็ผู้บริหารบริษัทที่สำคัญระดับโลกได้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยเช่นโครงการแลนด์บริดจ์ที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับระบบขนส่งโลจิสติกส์หรือว่าการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าของไทยที่กำลังผลักดันให้เกิดการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงการไปดูการประกวดด้านอสังหาริมทรัพย์และการค้าปลีกระดับโลกที่เป็นการจัดแสดงโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆของแต่ละประเทศก็เพื่อที่จะมาเตรียมวางแผนในการที่จะจัดแสดงของไทยในเรื่องของสนามบินที่ในปีหน้าไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมนะครับ